ด่วนที่สุด จบเกมฮุนเซนกัมพูชาชะตาขาดไทย เอาจริงแล้ว หลังจากหลายปีแห่งความตึงเครียดรอบใหม่กำลังปะทุที่ตาเมือนธม จุดพิพาทชายแดนไทย กัมพูชากองทัพไทยออกคำสั่งเด็ดขาด ห้ามกองกำลังเขมรเหยียบพื้นที่อีกแม้แต่ก้าวเดียวหากฝ่าฝืน ไทยพร้อมเปิดฉากสอยทันที โดยเฉพาะการตั้งฐาน BHQ ใกล้ภูมะเขือตลอดหลายปีที่ผ่านมาฮุนเซน พยายามส่งกำลังพลเข้าแทรกแซงพื้นที่พิพาทอย่างต่อเนื่องการเคลื่อนไหวล่าสุดคือแผนตั้งฐานทัพใกล้ภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สูงสุด ในภูมิภาคนี้ฝ่ายไทยมองว่านี่คือการท้าทาย อธิปไตย โดยตรงไม่ สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปทหารไทย เร่งเสริมกำลังแนวชายแดนทั้งกำลังพลอาวุธหนัก และระบบลาดตระเวนโดรน 24 ชั่วโมงหมู่บ้านชายแดนไทยหลายแห่งเริ่มเห็นการเคลื่อนพลชัดเจนความตึงเครียดปกคลุมทั่วพื้นที่แหล่งข่าว ภายในเผยไทยได้รับคำสั่งชัดเจนจากผู้บังคับบัญชา ไม่ให้ใครรุกล้ำเขตแดนไทย นักวิเคราะห์เชื่อฮุนเซนพยายามกดดันไทย เพื่อสร้างภาพความแข็งแกร่ง ทางการเมืองภายในกัมพูชาแต่การเลือกตาเมือนธม และภูมะเขือเป็นเหมือนการเดินเกมผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะทั้งสองจุดนี้ถือเป็นมรดกสำคัญ และเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ไทยไม่มีวัด อันยอมเสียสถานการณ์จึงคุกรุ่นเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อรายงานล่าสุด เผยกองทัพไทยได้เปิดปฏิบัติการสกัดการเคลื่อนไหวกัมพูชาใกล้ภูมะเขือแล้วเสียงระเบิด และการเคลื่อนไหวทหารทำให้พื้นที่ชายแดนเข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน เต็มรูปแบบฮุนเซนกำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากประชาชนในประเทศและจากสังคมโลกหากเขายังเดินหน้าท้าชน นั่นอาจเป็นการนำกัมพูชาเข้าสู่หายนะครั้งประวัติศาสตร์ ตอนนี้ทั้งโลกกำลังจับตามองว่าฮุนเซนจะเลือก ถอยเพื่อรักษาประเทศ หรือชนเพื่อพาประเทศพัง ขณะที่ไทยยืนยันชัด จะปกป้องแผ่นดินและ ศักดิ์ศรีของชาติด้วยทุกวิธีทางที่จำเป็น